เจ๊คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมะลิ
เจ๊ปิดร้านหรือยังคะ
ปิดแล้วเจ๊กลับมาพักผ่อนแล้ว ปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ
เจ๊สะดวกคุยอยู่นะคะ
ค่ะได้เลย คุยได้เลย
เจ๊คะเจ๊ฝันดีไหมคะหลังได้โชคห้าเก้ามาค่ะ
ถามว่าฝันดีไหมเจ๊ก็ยังไม่ได้ฝันหรอก ยังตื่นเต้นอยู่ ยังดีใจอยู่ เพิ่งผ่านมาได้ไม่กี่วันเนาะ
<laughs> สงสัยตื่นเต้นกับโชคก้อนใหญ่ที่ผ่านมานะคะเจ๊
จ้า
เจ๊คะ เอฟ ซี มารีฝากมาถามเจ๊ค่ะ
ถามว่า
อ่าตัวเลขที่ที่เจ๊ให้มาล่าสุดนะคะเจ๊เน้นให้บนหรือล่างคะ
เจ๊ให้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ จัดเลยบนล่างค่ะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ต้องกลับด้วย
อ๋อค่ะ เจ๊เจ๊ยังให้ตัวเดิมไหมคะในใจยังเป็นตัวเดิมไหมคะ
ยังเป็นตัวเดิมค่ะ เจ๊ชอบมากเลยนะเจ็ดเก้าเนี่ย แล้วก็กลับเป็นเก้าเจ็ดตัวเดิมเลย
อืม เอฟ ซี ถามว่าเจ๊เจ๊มั่นใจไหมคะ
ถามว่ามั่นใจไหมเจ๊ก็มั่นใจกับตัวเลขของตัวเองตลอดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เจ๊ก็เอ่อถามว่าถูกบ่อยไหมก็ถูกบ่อย แล้วก็มั่นใจตัวเลขก็น้อยตัวด้วย ไม่ไม่ไม่เยอะ เจ๊ก็เลยมั่นใจ
ค่ะ มีมีตัวเลขในใจเพิ่มเติมไหมคะเจ๊
เอ่อตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพราะว่าเจ๊ก็ยังไม่ไม่ได้สวดมนต์ภาวนาเนาะแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้มีโอกาสฝันเลย ก็เลยยังไม่มีค่ะ ยังยังยืนยันเป็นตัวเดิมแล้วก็เอ่ออยากจะให้ เอฟ ซี น้องมะลิอ่ะ ซื้อทั้งบนทั้งล่าง ช่วงนี้มีโอกาสก็หยิบจับไว้เลยนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหยิบไว้เลย เจอลอตเตอรี่ที่ไหน หยิบเลย อย่าไปคิดว่าใกล้ๆวันหวยออกค่อยซื้อ เดี๋ยววันนั้นมันจะไม่มีสำหรับเราเนาะจัดเลยค่ะ จัดรีบๆเลย
<laughs> ยังมั่นยังมั่นใจตัวเดิมอยู่เนาะค่ะเจ๊
ใช่ค่ะ มั่นใจเลย ถามว่าฟันธงไหมก็ธงขาดเลยค่ะ
<laughs> ถูกการเลย
ธงขาดเลย
เจ๊เจ๊มีเคล็ดลับไหมคะที่ทำให้มีโชคมีลาภค่ะ
สำหรับเจ๊นะเอ่อ เราต้องเราต้องศรัทธาในตัวเราเองก่อน เนาะมันค่อยจะเกิดบารมี เจ๊ก็อย่างที่เจ๊บอกแหละเจ๊สายมูเจ๊ก็ต้องมูตัวเองเนาะทำทุกทางแหละ เพื่อที่จะให้เฮงให้รวยให้ปัง เออเราศรัทธาอะไรเราศรัทธาพญานาคเราบูชาอะไรเราบูชาพระพิฆเนศบูชา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเจ๊เคยบอกแล้วว่าการที่เราศรัทธาอะไรเนี่ยเราจะได้ทรัพย์แต่ถ้าเรางมงายอะไรเราจะเสียทรัพย์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนให้เอาไปพินิจพิจารณาเอาเอง อว่าเราต้องการอะไรให้เราภาวนาและศรัทธาเอาสิ่งนั้นแล้วจะเกิดผล นะสำหรับเจ๊ก็ฝากไว้ให้ เอฟ ซี น้องมะลิทุกท่านนะคะ คิดแล้วก็พิจารณาก่อนจะได้ไม่ไม่ไม่คิดว่าเจ๊งมงายอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วในใจเจ๊เนี่ยชอบมากเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
เหมือนจะเป็นตัวเลขที่ทำให้เจ๊ปังอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ <laughs> น่าจะใช่ค่ะเจ๊
ค่ะ
เจ๊คะถ้าถ้ามีตัวไหนเพิ่มเติมเจ๊บอกช่องมะลิด้วยนะคะเดี๋ยวมะลิจะติดตามค่ะ เผื่อถ้า
อ๋อยินดีค่ะยินดีเลยบินเจ๊ยินดีที่จะ แบ่งปันโชคลาภความร่ำรวยให้กับ เอฟ ซี น้องมะลิทุกท่านเลยค่ะจะได้เฮงๆรวยๆกัน
ค่ะเจ๊หรือว่าถ้าถ้าใกล้วันถ้าเจ๊ฝันดีเจ๊แบ่งปันให้ช่องให้ เอฟ ซี ช่องมะลิด้วยนะคะ
จ้าจ้าจ้าไม่ลืมไม่ลืม
วันนี้ขอบคุณเจ๊มากนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เอฟ ซี ที่ติดตามเจ๊สายมูนะคะมะลิก็ มาถามให้แล้วนะคะวันนี้นะคะว่าเจ๊จะเน้นให้บนหรือล่างนะคะเจ๊ก็บอกว่ามีสิทธิ์มาทั้งบนและล่างนะคะแต่ว่าเจ๊บอกว่าอย่าลืมกลับนะคะท่านผู้ชมเจ๊มั่นใจตัวนี้นะคะเจ๊มั่นใจนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับนะคะที่เจ๊เน้นให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ